実在する。
ある海賊について話。
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้นะครับจะมานะครับ review นะครับผมงาน วันพีซนะครับฝา Pepsi นะครับ ก็อันนี้นะครับผมมันจะมีจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ แบบนะครับผมแต่ของผมอาจจะมีไม่ครบนะครับผมเพราะว่าเคยมีครบแล้วครับ แต่ว่าขายออกไปแล้วนะครับ เลยก็เหลือประมาณเท่านี้นะครับผมขนาดความสูงของมันเนี่ยนะครับผมก็คือก็ประมาณ หกถึงเจ็ด เซนติเมตรนะครับผมรวมรวมฐานแล้วเนาะนะครับผมนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับผมนับของผมที่มีเฉพาะมือหนึ่งนะนะเฉพาะมือหนึ่งนะครับ ก็อันนี้อันนี้เป็นมือสองผมเอาออกไปก่อนนะครับผมก็คือแบบไอตัวฐานกับตัวเนี่ยนะครับผมที่เป็นโมเดลเนี่ยเรียกว่าโมเดลแล้วกันนะครับผมก็จะสามารถถอดออกจากกันได้แบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ มาดูตัวแรกนะครับตัวแรกคือจินเบนะครับผมจินเบหนึ่งนะครับจินเบหนึ่งละนะครับ ใครครับนี่ Sanji สองนะครับ แชงนะครับสามนะครับ คูมะนะครับสี่นะครับ โซโลห้านะครับ แฟรงกี้หกนะครับ Akainu เจ็ดนะครับ หนวดขาวแปดนะครับ หนวดขาวเก้านะครับหนวดขาวมีสองตัวนะครับเก้าแล้วนะครับ สิบนะครับผมอันนี้เป็น อ้าวลืมชื่อเลยนะครับ คิซารุนะครับสิบนะครับ สิบเอ็ด Ace นะครับ สิบสอง อ้าวลืมฟลามิงโก้แล้วกันนะครับสิบสองนะครับสิบสองนะครับ สิบสาม เป็นบรูคครับสิบสาม สิบสี่เป็นจระเข้นะครับคอคโคไดสิบสี่ สิบห้าเป็น อ้าวลืมชื่อเหมือนกันครับอ่านั่นไงครับ อุซบนะครับสิบห้า สิบหกหนวดดำนะครับ สิบเจ็ด นะครับ ช็อปเปอร์สิบเจ็ด สิบแปดนะครับเป็นโมเลีย สิบ เก้านี่นะครับก็จะเป็น เรือเทาซันซันนี่สิบเก้านะครับผมส่วน ตัวนี้นะครับผม ผสมมาด้วยนะครับผมเป็น พวงกุญแจแฟรงกี้นะครับก็ สรุปนะครับผมงานมือหนึ่งของผมที่ผมมีอยู่เนี่ยนะครับผมก็จะมีอยู่ ประมาณ สิบเก้าฝาเนาะนะครับ สิบเก้าฝานะครับ ก็มีซ้ำตัวหนึ่งนะครับผมก็คือตัวหนวดขาวนะครับ หนวดขาวซ้ำนะครับก็ นะครับ ก็จะมีพวงกุญแจแฟรงกี้แถมมานะครับ เรียกว่า ไม่ได้แถมมาเรียกว่าคะมาแล้วกันนะครับผมนะครับติดมาด้วยนะครับผม ก็ จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ